นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ผืนดินภาคอีสานเกือบทุกหัวระแหง แห้งแล้ง ป่าไม้ถูกทำลาย ดินมีคุณภาพต่ำเป็นดินทราย อุ้มน้ำได้น้อยและเป็นดินเค็ม หน้าแล้งไม่มีน้ำ น้ำไหลแรงในหน้าฝน หน้าดินถูกชะล้าง ผืนดินเสื่อมโทรมจะเพาะปลูกพืช ทำการเกษตรได้อย่างไร ไม่แปลกเลยที่ชาวบ้านจะยากไร้และมีคุณภาพชีวิตต่ำสร้างน้ำคือสิ่งแรกที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานแนวทางแก้ไข เพื่อทำให้ผืนดินที่แห้งแล้งกลับมาอุดมสมบูรณ์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีปฐมพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่ เพื่อนำน้ำมาใช้ในการศึกษาทดลอง และสนับสนุนพื้นที่การเกษตร สร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น เพื่อเป็นพื้นที่รองรับน้ำฝน สองปีต่อมา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ถือกำเนิดขึ้นบนพื้นที่ที่มีลักษณะธรรมชาติแวดล้อม และวงจรชีวภาพที่คล้ายคลึงกับภูมิภาคโดยทั่วไปของภาคอีสาน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแม่แบบการพัฒนาให้ราษฎรนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองได้ อันจะนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองได้ต่อไปในที่สุด